มะกรูดเนี่ยจะมีลักษณะการขยายพันธุ์อยู่ 2-3 วิธีก็คือเพาะเมล็ดเสียบยอดแล้วก็ตอน เดี๋ยววันนี้จะพามาตอนกิ่งมะกรูด การเลือกกิ่งมะกรูดที่เราจะตอนนะครับเป็นกิ่งที่ขึ้นตรง เราจะตอนตัวนี้เพื่อให้ต้นมันเตี้ยเริ่มตัดกิ่งที่ไม่สวยออกก่อนนะครับ ลักษณะตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือให้เลือกระหว่างกลาง ส่วนที่เขียวเกินไป หรือสีน้ำตาลเกินไปทำการคว้านกิ่งบนล่างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ปอกเปลือกประมาณ2 เซนเตรียมส่วนที่เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ จะใช้กะปินิดหน่อยใส่เครื่องดื่มชูกำลังอีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะป้ายบริเวณด้านบนของกิ่งนะครับ คือรากก็จะเกิดบริเวณนี้ การใส่ตุ้มตอนนะครับ ใช้คัตเตอร์ปาดแล้วนะครับ ให้บริเวณที่เราควั่นนะครับ อยู่ในตำแหน่งด้านบนของตุ้มตอน แล้วก็พยายามบีบน้ำออกด้วยนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปจะเน่านะครับ เมื่อเราใส่ตุ้มตอนเสร็จแล้วก็ รัดเลยนะครับ รัด2ตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนในการดูแลรักษานะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 วัน ก็สามารถตัดได้ ข้อดีของการตอนเลยก็คือไม่มีการกลายพันธุ์เหมือนการเพาะเมล็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะติดลูกเร็วกว่าการเพาะเมล็ด